ฟังแล้วก็คือฟัง แนวทางปฏิบัติตามหน้าที่ของพวกเรา ฉะนั้นหน้าที่ของพวกเรา การแสดงออกอย่าให้มันหนีจากขอบเขตลักษณะของศีลของธรรม ทำยังไงพวกเราจะรู้ตัวลักษณะนี้ ก็เพราะมาตั้งใจ ตั้งสติ ฟัง ความหมายว่าตั้งใจเพื่อให้ใจตั้ง ตั้งสติเพื่อให้สติตั้ง ถ้าตั้งใจได้ดีตั้งสติได้ดีมันรู้ตัวทีเนี่ย รู้ตัวว่า <coughs> ใจของพวกเรา ต้องการความดี ความดีที่มีอยู่กับใจมีมากมีน้อยขนาดไหน มันรู้ตัว ถ้ามีความสำนึกว่าความดีทางด้านจิตใจอยู่ในที่จิตใจมันยังบกพร่อง จะได้ตื่นตัวสินะ ควรไหม ใจของเรา ที่ต้องการความดี ความดียังไม่เพียงพอที่จะเป็นที่พึ่งพาอาศัย ความดียังไม่เพียงพอที่จะเป็นวิหารธรรมเครื่องอยู่ ถ้ารู้ตัวลักษณะนี้ก็เหมือนคนตกทุกข์ได้ยากหาเช้ากินเย็นแทบจะ ไม่มีอยู่ไม่มีกิน มาตื่นตัวรู้ตัวลักษณะเนี่ย ก็เพราะการมาตั้งใจฟังตั้งสติฟัง ฟังเรื่องอะไรเสียงอะไร ฟังเรื่องศีลธรรม เสียงศีลเสียงธรรมที่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า เมื่อตั้งใจขึ้นรองรับตั้งสติขึ้นรองรับ เสียงศีลเสียงธรรมที่พวกเรา ตั้งใจฟัง เสียงศีลเสียงธรรมมันก็จะเข้า ถึงใจ ตรงถึงใจ เมื่อเสียงศีลเสียงธรรมลงถึงใจแล้วก็ ความหมายก็ว่าเข้าใจ ฟังแล้วเข้าใจ มันจะเกิดขึ้น ถ้าไม่ตั้งใจฟังตั้งสติฟัง อำนาจโมหะความหลงตรงนี้ ฟังแล้ว ไม่รู้เรื่องมันจะเข้าตำราว่าเข้าหูขวามันออกหูซ้าย มันเป็นเรื่องอำนาจของโมหะความหลง ไปเสริมมากเข้ามากเข้า จะกลายเป็นอวิชชาคือความไม่รู้ อันนี้แรงฤทธิ์ที่มัน เป็นพิษเป็นภัยแก่พวกเราทั้งพระสงฆ์องค์เณรแม่ขาวนางชีพี่น้องญาติโยมอุบาสกอุบาสิกานั่นแหละ ฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึง เมตตาสงสาร ในขณะที่พวกเรา มีโอกาสมีเวลาได้เข้ามาศึกษามาฝึกมาปฏิบัติ กลัวจะ ฝึก ได้ทำได้ฝึกถูกทำถูก มันก็ต้องอาศัยความเข้าใจ ตามหลักศีลธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างที่ว่านั่นแหละ อย่างที่พวกเรา นั่งสมาธิ สมาธิคือความสงบ ความสงบ เหมือนอย่างที่พวกเรากำลังนั่งอยู่เดี๋ยวนี้ อาศัยสถานที่ วัดป่าเป็นสถานที่สปายะ ความเงียบไม่มีเสียงอะไรมารบกวนเหมือนอย่างชาวโลกชาวบ้านเขา ตรงนี้อยากจะให้พี่น้องญาติโยม ได้ทำความเข้าใจตรงนี้ ถ้าไม่เข้าใจและปัญหาด้านจิตใจท่ามกลางของสังคมนั่นนะ มันจะมีมาก อย่างที่พวกเราบางครั้งบางคราวเป็นบางครั้งบางคราวได้ยินคนอื่นก็พูดว่า ใจมีปัญหาใจมีความเครียด นี่เป็นเครื่องแสดงออกท่ามกลางของ อยู่กับความเงียบไม่เป็น ฉะนั้นพระพุทธเจ้าตรัสรู้สถานที่ความเงียบตามป่า เห็นคุณค่าแล้ว ให้อยู่กับความเงียบให้มันเป็น เงียบให้เป็นความเงียบสงบเย็นอกเย็นใจ สดชื่นรื่นเริงยิ้มแย้มแจ่มใสจิตใจเป็นอิสระเสรีภาพ ภายใต้ความสำนึกส่วนลึกของหัวใจ คุณธรรมความดี ฝึก แบบความเป็นสมบัติมนุษย์สมบัติเพื่อให้เกิดความดีความสวยความงาม ให้มีนิสัยอยู่กับ ลักษณะภาษาเราง่ายๆนิดเดียวคือ ความยิ้ม ทำใจให้มีความยิ้มแย้มแจ่มใส มีความสำนึกตัว ถ้ามีความสำนึกตัวยิ้มแย้มแจ่มใสความยิ้มภายในใจด้วยมีสติ มารยาทความดีที่เกิดจากใจที่มีความยิ้ม มันแสดงออกทางกิริยามารยาท มองดูหน้าดูตา ถ้าเป็นเด็กเป็นเล็กเป็นน้อยเป็นหนุ่มก็น่ารักน่าเมตตาน่าสงสาร ถ้าเป็นผู้ใหญ่ ก็น่ารักน่าเคารพ อันนี้ แสดงกิริยามารยาทที่เกิดจากการฝึก เอาความดี เข้าหาใจให้ใจมีความดีเป็นเครื่องอยู่ ฉะนั้นการฝึกสติฝึกสตินั่งสมาธิฝึกสติ จึงมีความจำเป็นสำหรับ ให้นึกถึงความดีอย่างที่ว่านี่เป็นเครื่องอยู่ของใจ ให้กลายเป็นคุณธรรมความดีของใจ ไม่อย่างนั้นแล้วกิริยามารยาท อำนาจ โมหะความหลงโทสะอารมณ์ไม่ดีหงุดหงิด ฟุ้งซ่านรำคาญ พูดอะไรกันก็พูดได้ยาก ขณะที่สมบัติ ของมนุษย์คนเรา มองที่อื่นเขาไม่อยากจะมอง ยังไงยังไงก็มองดูหน้าดูตากัน ถ้ามองดูหน้าดูตาด้วยกิริยามารยาท ยิ้มแย้มแจ่มใส คนที่ รู้ตัวเองว่าคนนั้นเขามองดูเรา เราก็จะแสดงความดีนี้ออกเป็นเครื่องต้อนรับเป็นเครื่องรับ จะกลายเป็น ให้ ความดีซึ่งกันและกัน ถ้าไม่งั้นแล้วอารมณ์ของ โทสะ โมหะเนี่ย มันจะทำลายความเป็นสมบัติกิริยามารยาทรูปสมบัติ นี่การฝึก ความดีให้เกิดขึ้นกับใจของพวกเราจากการตั้งใจดีๆตั้งสติได้ดี นึกเอาความดีที่ เกิดจากลักษณะของศีลธรรมที่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า ถ้าเผื่อพวกเรามาฟังรู้ตัวรู้ตัวรู้ตัวลักษณะเนี่ย ท่ามกลางของความเงียบ มันเป็นความเงียบสงบเย็นอกเย็นใจ กลายเป็นจริตนิสัย รู้ตัวเห็นคุณค่าของชีวิตเห็นคุณค่าของความเป็นสมบัติของพวกเรา เมื่อเห็นคุณค่าเราก็จะแสดงกิริยามารยาทความดีเท่าที่มีอยู่กับใจ ฉะนั้นความดีที่มีอยู่ที่ใจพวกเรามาฝึกลักษณะของศีลของธรรมที่ว่าให้ตั้งใจฝึกตั้งใจฟังตั้งใจปฏิบัติเพื่อเป็นการรวบรวม เอาคุณธรรมคือความดีเสริมเสริมเสริมเพิ่มเติม ไว้ในจิตใจเมื่อเรามีคุณงามความดีมีอยู่ในจิตใจ กิริยามารยาทที่พวกเราใช้รูปสมบัติ ก็น่ารักน่าเมตตาน่ารักน่าเคารพ ใช้วจีสมบัติ ก็น่าฟัง ท่านทางด้านจิตใจความนึกความคิด มันก็เป็นประโยชน์ แก่ตัวเองและเป็นประโยชน์แก่บุคคลอื่น ฉะนั้นพี่น้องญาติโยม <coughs> การเข้ามา ทัศนศึกษา สถานที่ปฏิบัติ โดยเฉพาะ วัด ของเรา วัดป่าญาณสัมปันโน ในขณะนี้ ไม่มีเสียงอะไรเลย มีแต่ความเงียบให้เป็นความเงียบสงบ เมื่อพวกเรามาฝึกนิสัย ในสถานที่ เมื่อไปเจอความเงียบให้เป็นความเงียบสงบลักษณะนี้เย็นอกเย็นใจลักษณะนี้ จะกลับไปที่เรือนชานบ้านช่อง ทำการทำงาน แล้วเอาความคิดความเห็นจริตนิสัยอันเนี้ยนำไปใช้ทีเนี้ย กลายเป็นเครื่องประดับ กลายเป็นเครื่องแต่งกายกิริยามารยาทน่ารักน่าเมตตาน่าสงสารน่ารักน่าเคารพ ประดับใจกิริยามารยาทที่แสดงออกทางหน้าทางตา เกิดเป็นบุคคลผู้มีคุณธรรม คุณธรรมคือความดีของใจ คุณธรรมคือความดีของบุคคล ฉะนั้นคำว่าคุณธรรมคุณธรรมนั่นนะมันเกิดจาก ศีลจากธรรมที่เรามาฟังแล้วฝึก ลักษณะของศีลลักษณะของธรรม ฉะนั้นผ่านเข้าใจการฟังการฝึก เมื่ออธิบายนำมา ให้พวกเรานั่งสมาธิฟังถึงตรงนี้ มองดูเวลาแล้วก็ 3 ทุ่มแล้ว เห็นว่าพอสมควรแก่เวลาจึงขอยุติ ไว้เพียงแค่นี้เอวังก็มีด้วยประกาศฉะนี้ ทีนี้ฟังกราบเลิกเปลี่ยนในบทของใครของเราเอาทีนี้